วิธีบริหารเงินของคนรวยมักเน้นการสร้างความมั่งคั่ง และการจัดการความเสี่ยงอย่างมีประสิทธิภาพต่อไปนี้คือ 8 วิธีบริหารเงินที่คนรวยมักใช้ 1. สร้างหลายแหล่งรายได้คนรวยมักไม่พึ่งพารายได้จากแหล่งเดียว พวกเขาลงทุนในธุรกิจ หุ้น อสังหาริมทรัพย์หรือแม้แต่สร้างรายได้แบบพาสซีฟเช่นดอกเบี้ยหรือเงินปันผลการสร้างหลายแหล่งรายได้หมายถึงการมีรายได้มาจากหลายช่องทางเพื่อเพิ่มความมั่นคงทางการเงิน และลดความเสี่ยงจากการพึ่งพาแหล่งรายได้เพียงแหล่งเดียว ซึ่งเป็นแนวคิดที่คนรวยมักใช้ในการสร้างความมั่งคั่งวิธีเริ่มต้น สร้างหลายแหล่งรายได้พัฒนาทักษะหรือความเชี่ยวชาญ ใช้ความรู้หรือทักษะที่มีสร้างรายได้เสริมเช่นการทำคอร์สออนไลน์ รับจ้างเขียน หรือการให้คำปรึกษาลงทุนในสินทรัพย์ที่สร้างรายได้เช่นการซื้อหุ้นปันผล ลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ หรือซื้อพันธบัตรรัฐบาลสร้างธุรกิจของตัวเองเริ่มจากธุรกิจเล็กๆ เช่นการขายของออนไลน์ ธุรกิจแฟรนไชส์หรือธุรกิจที่ใช้ต้นทุนน้อย การเริ่มสร้างหลายแหล่งรายได้อาจต้องใช้เวลาและความพยายามแต่เป็นหนึ่งในกลยุทธ์สำคัญ ที่ช่วยสร้างความมั่งคั่ง 2 ลงทุนก่อนใช้จ่ายพวกเขามักกันเงินส่วนหนึ่งจากรายได้ไปลงทุน หรือออมก่อนนำไปใช้จ่ายในชีวิตประจำวันลงทุนก่อนใช้จ่ายคือหลักการบริหารเงิน ที่ให้ความสำคัญกับการกันเงินส่วนหนึ่งสำหรับการลงทุนหรือออมก่อนที่จะนำไปใช้จ่ายในชีวิตประจำวันหลักกอการนี้เป็นแนวทางที่คนรวยนิยม ใช้เพื่อสร้างความมั่งคั่ง ในระยะยาวแนวคิดของการลงทุนก่อนใช้จ่ายแทนที่จะรับรายได้แล้ว ใช้จ่ายก่อนแล้ว ค่อยออมลงทุนก่อนใช้จ่ายคือการแยก เงินส่วนหนึ่งออกมาทันทีที่ได้รับรายได้การลงทุนก่อนใช้จ่ายอาจดูยาก ในช่วงเริ่มต้นแต่เมื่อทำต่อเนื่อง จะกลายเป็นนิสัยที่สร้างความมั่งคั่งได้ในอนาคต 3 เรียนรู้และพัฒนาตนเองการศึกษาเรื่องการเงินการลงทุน และการเพิ่มทักษะในสายงานเป็นสิ่งที่คนรวยให้ความสำคัญเสมอเพื่อเพิ่มโอกาสสร้างรายได้มากขึ้น การเรียนรู้และพัฒนาตนเองเป็นกระบวนการที่สำคัญสำหรับการเติบโตทั้งในชีวิตส่วนตัวและการงาน โดยเฉพาะสำหรับคนที่ต้องการความสำเร็จและความมั่งคั่งในระยะยาวแนวคิดนี้มุ่งเน้นให้คุณไม่หยุดพัฒนาความรู้ทักษะและมุมมองเพื่อปรับตัวเข้ากับการเปลี่ยนแปลงของโลก ประโยชน์ของการเรียนรู้และพัฒนาตนเองเพิ่มศักยภาพและโอกาสทางการเงินทักษะและความรู้ใหม่ ช่วยให้คุณเพิ่มรายได้หรือเริ่มต้นธุรกิจได้ง่ายขึ้นปรับตัวกับการเปลี่ยนแปลงในยุคที่เทคโนโลยีและเศรษฐกิจเปลี่ยนแปลงเร็ว ผู้ที่เรียนรู้อย่างต่อเนื่องจะปรับตัวได้ดีกว่าสร้างความมั่นใจ และทัศนคติที่ดีการเรียนรู้ทำให้คุณมั่นใจในความสามารถและมองอนาคตด้วยมุมมองเชิงบวกเพิ่มเครือข่ายทางสังคมการเข้าร่วมการอบรม หรือกิจกรรมพัฒนาทักษะใหม่ๆ ช่วยให้คุณได้รู้จักกับคนที่มีความสนใจคล้ายกันการเรียนรู้และพัฒนาตนเองคือการลงทุนในตัวเองที่ให้ผลตอบแทนสูงที่สุด เพราะความรู้และทักษะที่คุณมีจะเป็นเครื่องมือที่ช่วยสร้างโอกาสใหม่ๆ และเพิ่มคุณค่าให้กับชีวิต ในทุกด้านไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานการณ์ใดการไม่หยุดเรียนรู้คือกุญแจสำคัญของความสำเร็จ 4 บริหารความเสี่ยงคนรวยจะกระจายการลงทุนเพื่อลดความเสี่ยงไม่ทุ่มเงินทั้งหมดไปกับสิ่งเดียว และมักมีการวางแผนประกันความเสี่ยง เช่นประกันชีวิต หรือสุขภาพการบริหารความเสี่ยงคือกระบวนการระบุประเมินและจัดการความเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้นในชีวิตการเงิน หรือการลงทุนเพื่อป้องกันผลกระทบที่อาจส่งผลเสียต่อทรัพย์สินสุขภาพหรือเป้าหมายทางการ เงินของคุณกลยุทธ์การบริหารความเสี่ยงกระจายความเสี่ยงลงทุนในหลายสินทรัพย์เช่นหุ้น พันธบัตร กองทุนรวม หรืออสังหาริมทรัพย์เพื่อลดผลกระทบจากการขาดทุนในแหล่งใดแหล่งหนึ่ง เตรียมเงินสำรองฉุกเฉินเก็บเงินสำรอง 3-6 เท่าของรายจ่ายรายเดือนเพื่อใช้ในกรณีฉุกเฉิน เช่นการตกงานหรือค่าใช้จ่ายด้านสุขภาพทำประกัน เช่นประกันชีวิต ประกันสุขภาพ หรือประกันภัยเพื่อป้องกันความเสี่ยงที่อาจทำให้เกิดค่าใช้จ่ายก้อนใหญ่ การบริหารความเสี่ยง เป็นการปกป้องทรัพย์สินสุขภาพ และอนาคตทางการเงินของคุณแม้ว่าความเสี่ยงจะไม่สามารถกำจัดได้ทั้งหมด แต่การวางแผนและเตรียมพร้อมจะช่วยลดผลกระทบ และเพิ่มความมั่นคงในชีวิตอย่างมีประสิทธิภาพ 5 ควบคุมค่าใช้จ่ายแม้จะร่ำรวยแต่คนรวยหลายคนยังคงควบคุมการใช้จ่ายและไม่ใช้จ่ายฟุ่มเฟือยเกินความจำเป็นการควบคุมค่าใช้จ่ายคือการจัดการและวางแผนการใช้เงินอย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อให้สอดคล้องกับรายได้และเป้าหมายทางการเงินหลักการนี้ช่วยลดการใช้จ่ายเกินตัว สร้างนิสัยการออมและเพิ่มโอกาสในการลงทุน หรือเก็บเงินสำรองในอนาคตการควบคุมค่าใช้จ่ายเป็นพื้นฐานสำคัญในการสร้างความมั่นคงทางการเงินเมื่อคุณสามารถบริหารรายจ่ายได้ดีคุณจะมีเงินเหลือสำหรับการออมการลงทุน และการเตรียมพร้อมสำหรับอนาคต ซึ่งจะช่วยให้ชีวิตของคุณมีความมั่นคง และสบายใจมากขึ้น สร้างและรักษาเครดิตที่ดีพวกเขาให้ความสำคัญกับการจัดการหนี้สิน และเครดิต เพื่อให้สามารถกู้เงินลงทุน หรือทำธุรกิจ ในอนาคตได้ง่ายขึ้นการสร้างและรักษาเครดิตที่ดีเป็นเรื่องสำคัญสำหรับการบริหารการเงินส่วนบุคคล เพราะเครดิตต่อที่ดีช่วยเพิ่มโอกาสในการขอสินเชื่ออัตราดอกเบี้ยต่ำ และสร้างความน่าเชื่อถือทางการเงินการสร้างและรักษาเครดิตที่ดีเป็นเรื่อง ที่ต้องอาศัยวินัยและความรับผิดชอบทางการเงิน หากคุณมีเครดิตที่ดีจะช่วยให้คุณสามารถเข้าถึงโอกาสทางการเงินที่ดีขึ้นลดค่าใช้จ่ายทางการเงิน และมีชีวิตทางการเงินที่มาก นคงในระยะยาว 7 ใช้เงินทำงานแทนการลงทุน ในสินทรัพย์ที่สร้างรายได้ต่อเนื่อง เช่นหุ้นอสังหาริมทรัพย์ หรือธุรกิจ คือวิธีที่คนรวยใช้เงินเพื่อสร้างเงินการใช้เงินทำงานแทนเป็นแนวคิดที่สำคัญในการสร้างความมั่งคั่ง และความมั่นคงทางการเงินโดยเป้าหมายคือให้เงินที่คุณมีสร้างรายได้เพิ่มเติมผ่านการลงทุน หรือแหล่งรายได้อื่น ฮ่าฮ่า แทนที่จะใช้เพียงแรงงาน หรือเวลาของตัวเองในการหาเงินการใช้เงินทำงานแทนเป็นวิธีที่ช่วยสร้างรายได้เพิ่มเติม และเพิ่มความมั่งคั่งในระยะยาวการเริ่มต้นวางแผนการลงทุนอย่างชาญฉลาด และบริหารเงินอย่างมีประสิทธิภาพจะช่วยให้คุณมีอิสระทางการเงิน และชีวิตที่มั่นคงมากยิ่งขึ้น 8 วางแผนการเงินระยะยาวคนรวย จะมีแผนการเงินที่ชัดเจนเช่น การวางแผนเกษียณการถ่ายทอดทรัพย์สิน ให้ทายาทหรือการตั้งเป้าหมายทางการเงินในอนาคต การวางแผนการเงินระยะยาวคือการกำหนดเป้าหมายทางการเงินในอนาคต และวางแผนอย่างเป็นระบบเพื่อให้บรรลุเป้าหมาย นั้นการวางแผนระยะยาวช่วยสร้างความมั่นคงทางการเงินป้องกันปัญหาทางการเงิน และเตรียมพร้อมสำหรับสถานการณ์ ที่ไม่คาดคิด เช่น การเกษียณอายุการศึกษาหรือการลงทุนในสินทรัพย์ใหญ่ การวางแผนการเงินระยะยาวเป็นการสร้างหลักฐานที่มั่นคงสำหรับอนาคต โดยต้องเริ่มจากการกำหนดการบริหารเงินเหล่านี้ ไม่ได้จำกัดเฉพาะคนรวยเท่านั้นแต่ทุกคนสามารถนำมา ปรับใช้ให้เหมาะสมกับสถานะทางการเงินของตัวเองได้